นี่เป็นคาบูดีม100นะครับ ดีมสูตรเป็ดนะครับ เอามาดัดแปลงใส่เปอร์โย504ครับผม รถคลาสสิก นิ่งๆครับสตาร์ทติดง่ายเครื่อง 2,000 ระบบทองขาวอยู่นะครับ มีดัดแปลง ใครมีปัญหาเรื่องรถสตาร์ทติดยาก กินน้ำมันนะครับ ก็ลองดัดแปลงได้นะครับนี่รุ่นนี้ เครื่อง 2,000 มาดูคาบูเก่าเขา นี่ ปลดประจำการแล้วครับ ตัวอย่างใหญ่เลย นี่โคตรกินน้ำมัน ปรับจูนไม่ค่อยได้แล้ว ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ลองเอาไปดัดแปลงกันอยู่นะครับ นิ่งๆ ประหยัด โอเคครับผม